บริเวณด้านหลังโรงแรมโบโฮเทลนะครับ ก็จะมีไม้ตกปลาขบปลาแค่แล้วก็พวกปลากระสูบนะครับ ส่วนใหญ่ปลาล่าเหยื่อก็อยู่ใต้ฝูงลูกปลานะครับ พอปลาเล็กเผลอก็จะขึ้นมาฉวยเหยื่อนะครับ นี่ครับ ลูกปลาเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาจุดสวยๆนะครับ ป่าค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับ แต่ก็พอเดินได้นะครับ กับดักระเบิดนะครับ ระวังให้ดีนะครับ นี่ครับ ไม้ค่อนข้างสวยนะครับ ลงไปก็ง่ายนะครับ บริเวณนี้ลูกปลาเยอะมากเลยนะครับ น่าจะมีตัวนะครับ ต้องลุยเข้ามานิดนึงนะครับ นี่ครับ ผมทำทางลงแล้ว นี่ทางลงนะครับ ไม้แบบนี้ปลาปลากดคังปลาแค่ ปลากระสูบจะเยอะมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาเบี้ยวหรือเปล่านะครับ ลงมาตีในน้ำเลยนะครับ นี่ครับ สภาพไม้นะครับ ที่เราลงมาเมื่อกี้นะครับ ข้างบน ค่อนข้างรกนะครับ น่ามีตัวมากเลยนะครับ ไม้สวยมากครับ นี่ครับ ไม้สวยมากๆนะครับ อยู่หลังโรงแรมบูโฮเทลนะครับ โรงแรมบูโฮเทลจะติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ แล้วนะครับ ไม่รู้จะเป็นปลาอะไรนะครับ อาจจะเป็นกระสูบก็ได้นะ กระสูบครับ กระสูบกัดนะครับ ปลากระสูบนะครับ นี่ครับ ตีไปตีมาก็โดนนะครับ แบบนี้ไม่มีหลุดนะครับ โดนตัวเบ็ดสองตัวเลยนะครับ นี่ครับ ได้ที่หลังโรงแรมบูโฮเทลนะครับ นี่สังเกตง่ายๆนะครับ บริเวณกลางลำตัวจะมีขีดดำๆนะครับ ก็เลยเรียก กระสูบขีดนะครับ เอาละครับ โอ้โหกินไกลนะครับ เข้ามาแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นปลาอะไรนะครับปลาขบหรือกระสูบ ปลากระสูบนะครับ เป็นปลากระสูบนะครับ จะลากเข้าฝั่งนะครับ โอ้ไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ ลากขึ้นฝั่งเลยนะครับ ผมว่าจะไปตกก่อนนะครับ สูบขีดนะครับ ตัวที่สองนะครับ ไซส์ประมาณสองขีดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นคอกเดียวกันนะครับ นี่ครับ กระสูบแม่น้ำโขงนะครับ โดนเข้า ส่วนใหญ่จะโดนเบ็ดตัวหน้านะครับ โอ้โห ปากอย่างเหนียวนะครับ ปากเหนียวมากนะครับ ปลากระสูบเป็นปลาที่ปากเหนียวครับ อันตรายนะครับ